เปิดกล้องไหมคะ ถ้าสะดวกก็เชิญเปิดกล้องด้วยนะคะแต่ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไร
อ่า ไม่สะดวกค่ะพอดีเพิ่งมาถึงค่ะ
ได้ค่ะ
จริงๆแล้วขอเลื่อนนัดไปเป็นเสาร์อาทิตย์พอดีว่ากลับมาทันก็เลยอยากจะขอสัมภาษณ์เลยให้เสร็จๆอะค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณนันรบกวนบอกลำดับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อนามสกุลอันนี้ทราบ ข้อคำถามแล้วใช่ไหมคะ เราต้องให้ช่วยแชร์เพิ่มไหมคะ
อยากให้แชร์เพิ่มค่ะ
ได้ค่ะ ในเบื้องต้นนะคะ
ขอบพระคุณค่ะค่ะ
บอกลำหมายเลขตัวเองนะคะ ชื่อนามสกุล อายุ อาชีพ การศึกษา มีความเจ็บป่วยไหมนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่จังหวัดไหน ต้องการสังกัดภาคการศึกษาใด แล้วก็ข้อ3นะคะ 4 5 6 ตามลำดับเลยนะคะ เชิญได้เลยค่ะ
และ
ถ้าสะดวก
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ลำดับที่47ค่ะชื่อณัฐนก ธนกฤตธนันชลค่ะ จบการศึกษาปริญญาตรี ความเจ็บป่วยน่าจะวัยทองอะค่ะมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นบ่อยอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าเนื่องจากสาเหตุอะไร ค่ะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะทำอาชีพ รับจ้าง ค่ะ จะรักษาศีลห้าได้ไหมตอนนี้ก็คือพยายามรักษาศีลห้าอยู่ให้ได้ครบแต่ก็ยังไม่ครบค่ะ จะรับฟังและทำตาม มติหมู่ได้ไหมสามารถทำได้ค่ะ และจะ เป็นจิตอาสา ทำงานฟรีได้ไหมก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ทำไมถึงสนใจเรียนเพราะอยากได้ความรู้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองและช่วยเหลือเพื่อน และสังคมอะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสังกัดภาคกลางนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ มีท่านใดจะสอบถามคุณณัฐนกเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีขอเข้าสู่การโหวตนะคะ มีท่านใดคัดค้านการสมัครในครั้งนี้ไหมคะ ถ้ามีขออนุญาตยกมือเลยค่ะ ไม่มีนะคะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณณัฐนกผ่านแล้วนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะน้องนัน
เอ้ยสวัสดี
ค่ะ
<laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้
พี่ๆกลุ่ม 10มาต้อนรับเลยค่ะน้องจิ๊บ
<laughs> อ๋อ อันนี้พี่น้องเรามีน้องเลี้ยงพี่เลี้ยงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจในอนาคตอาจจะมีพี่รหัสน้องรหัสนะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ก็